มีรายงานว่าผู้นำรัสเซียจะลงชิงชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปีหน้านะคะ ซึ่งจะทำให้เขาครองอำนาจต่อไปอีกสมัยหนึ่ง ขณะที่โฆษกรัฐบาลรัสเซียระบุว่าผู้นำรัสเซียยังไม่มีความเห็นในเรื่องนี้ค่ะ
С турецкой,
สำนักข่าวรอยเตอร์ส รายงานอ้างอิงแหล่งข่าว
с Османской империей.
หก แหล่งบอ กว่าวลาดิมีร์ปูติ
Значит, ну, вбрасывают, конечно, но мы же знаем, через соцсети вбрасывали люди, которые живут за границей,
นประธานาธิบดีรัสเซีย วัย เจ็ดสิบเอ็ดปี เตรียม ลงสมัคร รับเลือกตั้งประธานาธิบดี ในสมัยหน้าซึ่งจะมีขึ้นใน
в том числе у нас на Украине сидят.
เดือนมีนาคมนี้เพื่อนำพารัสเซียผ่านพ้นช่วงเวลาที่
В этой связи, конечно, многонациональной стране это абсолютно недопустимо.
อันตรายที่สุดในรอบหลายทศวรรษไปให้ได้ ความเคลื่อนไหวนี้จะทำให้ปูตินครองอำนาจต่อไปอย่างน้อยจนถึงปี สองพันสามสิบ
Хорошие провокации и изощренные
ปูตินสามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนจากกลุ่ม
Мы заявляли и заявляем нашу позицию открыто,
ก้อนหลักในฝ่ายความมั่นคง
и она не меняется
กองทัพ รวมถึงฐานเสียงนอกกรุงมอสโก
из года в год.
และควบคุมกลุ่มวากเนอร์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ
Ключ к решению
หลังจากที่จัดการก่อ
конфликта – создание суверенного, независимого палестинского государства, полноценного палестинского государства.
กับ จัดการก่อกบฏนะคะที่นำโดยเยฟกินีพริโก ชิน หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้
Мы откровенно, честно и не раз говорили об этом и палестинскому, и израильскому руководству.
และในช่วงไม่กี่ เดือนมานี้ปูตินก็เดินสายปรากฏตัวต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งสั่งเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมและอาวุธ รวมถึงงบรวมทั้งหมดค่ะ ทางด้านของนักการทูต สายลับและเจ้าหน้าที่หลายคนก็คาดการเอาไว้อยู่แล้วว่าปูตินจะครองอำนาจไปตลอดชีวิต แต่ยังไม่เคยมีการยืนยันชัดเจนว่าปูตินจะลงเลือกตั้งในสมัยต่อไป จนกระทั่งมีข่าวแบบนี้ออกมา นอกจากนี้นักการทูตยังมองด้วยว่ายังไม่มีใครที่สามารถเป็นคู่แข่งกับปูตินได้ ถ้าหากว่าเขาตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยปูตินนั้นมีคะแนนนิยมถึงร้อยละแปดสิบค่ะ แล้วก็แทบจะไม่มีกระแสสังคมใดๆที่ออกมาต่อต้านการอยู่ในอำนาจของเขา แต่โฆษกรัฐบาลรัสเซียระบุนะคะว่าปูตินยังไม่มีความเห็นในเรื่องของการลงเลือกตั้ง และระบุว่ายังไม่มีการประกาศแผนการดังกล่าวอย่างเป็นทางการค่ะ